อุ๊ยสะดุ้งแรง หลุดอักษรย่อนางงามมงใหญ่เล่นยาหนักจนไร้งาน ก่อนหน้านี้เพจดังได้ออกมาหย่อนระเบิดลูกใหญ่ นางงามมงใหญ่เล่นยาอย่างหนักจนต้นสังกัดไม่ป้อนงานให้ หลายคนพากันเดาไปต่างๆนานาว่าหวยจะออกที่ใคร และล่าสุดค่ะแฟนเพจเฟซบุ๊กกระตุกต่อมเผือกได้ออกมาโพสต์ต่อพร้อมคำใบ้ที่ว่า ขอขยี้ต่ออีกหน่อยนะคะ จากกรณีที่นางงามมงใหญ่เล่นยาอย่างหนักจนต้นสังกัดไม่ยอมป้อนงานให้นั้น ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ทางต้นสังกัดไม่ต้องขอหลักฐานว่าข่าวนี้จริงไหมนั้น เพราะว่าคนตัดสายสะดือชีเห็นกับตาเลยว่านางนั้นกำลังใช้ยาเสพติด และการไม่ยอมป้อนงานให้เป็นเพราะว่าเป็นการดัดนิสัย และนี่คือที่มาของคำว่า สวยแต่รูปจูบไม่หอมอย่างแท้จริง ปล.อักษรย่อออ่าง เอาเป็นว่าจะเป็นใครก็ต้องรอติดตาม เพราะว่านางงามอักษรย่อออ่างก็เยอะเหลือเกินค่ะทุกคน ทุกคนล่ะคะคิดว่าเป็นใครบ้างสามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ